Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down.
สวัสดีกันด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับเฟสเองใน Server Story นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Story เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์กันนั่นเอง วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เฮฮานะคะ หรือ Minecraft เฮฮานั่นเอง โอเค ถือว่าเซิร์ฟนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก อันนี้แอดมิน มาดูที่ Register นะคะ ก็เราเข้ามาก็สมัคร Register ได้เลยนะ อันนี้ก็เล่นได้ทั้ง ID แท้ ID เถื่อนเลย เฟสก็จะมาเล่นอยู่บ่อยๆนะคะ ใครที่อยากมาเล่นก็ลองเข้ามาได้เลย แล้วก็อันนี้มีเซิร์ฟเป็นแนวสร้างบ้านหาของในกลุ่มเซิร์ฟด้วย สุดยอดนะคะ นี่คือ IP เซิร์ฟ นี่นะ โอเค ตรงนี้มี flying ด้วย โซนมาทางนี้นะคะ ถ้ามองไปทางนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นของ free item นะคะ แล้วก็เข้ามาเอาได้เลย ก็จะมีเพชร protection ไม้อะไรแบบเนี้ย รับได้ตลอดเลย บินฟรี 5 นาที อ่ะฮะ แล้วเรารับ มาละ protect อ๋อ มันต้องใช้ได้อีก2ชั่วโมง คือเฟซกดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง ลองเข้ามาเล่นดู ก็เข้ามาเล่นอ่ะ มาสร้างบ้าน <laughs> นี่นะคะ ก็จะมีของแจกฟรีเลยตรงนี้ ก็ลองเข้ามาหยิบได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็ลองมาอ่านดูเอา โหดจัง <laughs> นี่กฎนี้โหดจัง โอเค ตรงนี้มีที่ขายเคใช่ไหม โอเค ปิดไป ตรงนี้นะคะ เดินมาจะเป็นที่เวลเนาะ ก็จะกดรับเวลตรงนี้ได้เลย โอเค ตรงนี้ก็จะมีที่ตีให้ ไม่ต้องไปทำที่บ้านนะ ตรงนี้ก็จะเป็น shop ซื้อของได้ ขึ้นไปชั้น2 จะมี protection ขายด้วย มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้เราจะมีให้เลือกเพศด้วย นี่คือหญิงเวอร์ทู เพศตุ๊ด เพศหญิง เพศชายนะคะ อย่างเฟสเอาเพศหญิง อ่ะเดี๋ยวเรากดดู นี่มันก็จะขึ้นเพศหญิง ข้างหน้าชื่อเราก็น่ารักดี ออกมาก็จะเป็นวาร์ปต่างๆนะคะ ก็2วาร์ปนี้ก็จะสร้างบ้านได้เนาะ เฟสจะอยู่ในโซนนี้โซน2ให้มาหาเอาเองแล้วกัน แล้วก็จะมีนรกด้วยตรงนี้ ตรงนี้ก็มีจุดฟาร์มซอมบี้ไว้เดี๋ยวเรามาเล่นกันตอนของโหดๆเนาะ โอ้ แอดมิน อันยอง โอเคเข้าไป ก็เซิร์ฟนี้ก็เล่นเพลินดีนะ คือไม่เสียตังค์แล้วก็ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ คิดแป๊บหนึ่งแล้วใช่ แล้วก็มันเงียบๆดี หรือบางคนชอบ ให้มันแลมีคนเยอะๆฮะ แต่เฟซเป็นคนชอบให้มันมีคนน้อยๆอ่ะ เป็นคนไม่ชอบอะไรวุ่นวายเนาะ แบบใครมาเล่นก็จะแลส่วนตัวดี เนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่มาเล่นก็อาจจะเจอเฟซจัดกิจกรรมอะไรอย่างงี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกไหม โอเค เดี๋ยวเราจะทับ home กันไปแล้วกันเนาะ เฟซก็ไปหาทำเลสร้างบ้านไว้แล้ว ไกลพอสมควรเลย บินมานะ กดรับที่บินฟรีแล้วก็บินมาเลย ก็นี่อันนี้แอดมินให้มานะ ไม่มีอะไร แต่เฟซก็ยังจะไม่ใช้นะคะ เฟซใช้เป็นชุดเกราะที่เฟซไปตีบวกมาเอง นะ มาเดี๋ยวเราขุดเลยแล้วกัน <laughs> ขอสร้างบ้านก่อนรู้สึกเมื่อคืนเห่อะมากเลยนั่งเล่นอยู่พักหนึ่งเนาะ แต่ต้องรีบไปนอนเพราะว่าตอนเช้ามีเรียน ช่างมันไป เดี๋ยวเราจะมานั่งเคลียร์ที่ก่อนแล้วกัน แล้วระบบอันนี้นะคะ มีเคลียร์ lag ด้วยก็คือการลบสิ่งของทุกๆ60 วิ การ lag แต่ก็ไม่ดีอย่างหนึ่งคือถ้าเราทิ้งของตอนที่มันจะเคลียร์ lag พอดีก็คือ <laughs> ของหายไง <laughs> นะ ก็ต้องระวังกันนิดนึง โอเค เดี๋ยว part นี้เรามาสร้างบ้านก่อนดีกว่าเลย ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนั่งเคลียร์ที่ก่อน ยังไม่รู้เลยจะสร้างอะไรดีบ้างเนี่ย ทำเลตรงนี้เฟสก็คิดว่าโอเคดีนะ หรือสร้างตรงนี้เลย กลางแม่น้ำ โอ๊ยทำไมเสียงแปลกๆ ฮัลโหล เอาใหม่ <coughs> กินน้ำก่อน ต้องกินน้ำ เราเก็บไปก่อน ตรงนี้ แล้วก็เคลียร์ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราเอาไม้มาจึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วาง ตรึดโอ้ ลืมบอกนะว่าเซิร์ฟนี้เป็น 1.7.2 นั่นเอง ก็ถือว่าเราได้ย้อนยุคไปเมื่อสมัย เรียกว่าอะไร หลายปีเนาะ เฟซเป็นคนชอบยุคตอนนั้นมาก มันถือว่าเป็นอะไร Minecraft ที่ มันถือว่าเป็น Minecraft ที่สุดยอดมากในชีวิตเลยนะ โอ้ ตั้งแต่เฟซเล่นมาตั้งแต่ 1.1.4.2 เลย อ่ะ ตอนนี้เราไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราเก็บของใส่กล่องก่อน กันหาย วาง potion ไว้ตรงไหนดี มันใช่ potion เนาะใช่ potion ใช่ potion แลรวยอ่ะ กินแอปเปิ้ล ขอบคุณค่ะ นานๆที นานๆทีมีคนทักทายอะไรอย่างงี้ ปกติแบบ แทบไม่มีใครเล่นด้วยเลย พักนี้รู้สึกว่าน้องๆในแนวไม่ค่อยนี่กับเราเลยรู้สึกใจมากๆเลย <laughs> รู้สึกว่ายอดวิวร้องเพลงนี่ขึ้นกระฉูดกันฮัลโหล น้อยใจแล้วเนี่ยรู้ป่ะ แบบคลิปเล่นเกมเงี้ย50อะถึงหรือเปล่า โอ้โหแล้วแอดมาหลบอะไรตรงนี้นะฮะ <laughs> แอดมาหลบอะไรตรงนี้ ขุดแอด ขุดแอด <laughs> อ่ะ ลงไป แอดค่อนข้างแหลกมาก ฉันรู้ เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่กันก่อนแล้วกันเนาะ น้องๆคงถามว่าทำไมไม่เล่นจุกุคัตนะคะ เพราะจุกุคัตตรงนี้กำลังเริ่มซีซั่นใหม่แล้ว ว้าว โอ้โห เราก็เลยมาหาอะไรเล่นแก้คิดถึงกันก่อนเนาะ ฝึก Survival ถึงไม่ใช่ 1.11 ก็ทำ เอ้ย 1.11 ทุย 1.10 ดิ ช่างมันเถิดนะ ถือว่าตอนนี้เราก็เคลียร์กันไปเยอะแล้วนะ โอเค ตรงนี้ก็ เดี๋ยวแอด จะโหดไปไหน แอดใจเย็นนะ <laughs> เดี๋ยวเราทำที่ขุดให้แป๊บหนึ่ง เราอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค อ๋อ เขามาช่วยเราตัดไม้ด้วยแหละแก คนดีจัง เขาตัดเหรอ เขามาเก็บใบไม้ของเขานี่ เราขอโทษที่เราสำคัญตัวผิดไป ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆ อ่ะ เราก็ต้องขุดกันต่อไปนะคะ เพื่อพื้นที่ที่โล่งเนาะ โอ้โอ้กระตุกกระตุกนิดนึง รู้สึกเน็ตพี่แกจะไม่ไหวแล้วนะ แอดมิน <laughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ จัดว่าจ้าบก็เลย โอเค ดินได้เยอะมาก ปั๊บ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  เราจะมาทำ อยากทำเป็นปราสาทไหม ปราสาท ก็ได้นะ ก็โออะ แต่คงต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากๆ แน่ๆเลย เดี๋ยวเราเดินหา พวก หิมะกันนิดนึง เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปลงเหมืองกันนะคะ เพื่อจะหาเจ้าแร่มาทำสิ่งของที่เราต้องการ เฟซเอาชุดลงไปก็สยองนิดนึงนะ ไม่กล้าใช้ต่อเลยกลัวพังนะคะ ชุดค่อนข้างแร ไม้ทั้งสองอันแล้วก็ที่ขุด เดี๋ยวเราจะไปตีบวกกันนะว่าเราจะได้ที่ขุดอะไร เอา เมาขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราครับสปาเลย ว้าว efficiency fortune อันนี้ไหมแล้วดูเดี๋ยวเราทำที่ขุดที่สองอันเถอะนะคะเขาก็จะสแปมไม่ต้องถึงมากนะคะถ้าคนเห็นคนที่ยังไม่เบื่อเลยเนาะเข้าไป efficiency ไว้ไอ้บ้างทำไอ้ไว้มีเลยทีนี้ยังดีนี่คือเขาไม่เป็นไรประมาณนี้ถือว่าโอเคสำหรับนะโอเคค่ะโอเคก็เนาะถ้า sharpness efficiency นะเอาตัดอะไรเหรอฮัลโหลเราไปเลยเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันดีกว่า ตอนนี้ของค่อนข้างพร้อมแล้วเนาะ เราไปหาไกลๆตรงนี้มีไก่ด้วย ไป แล้วทำไมอย่างนั้นมันลอยอ่ะ ทำไมมันลอยอย่างเงี้ย <laughs> แปลกดีแฮะ เอางี้เราทำเตียงกันเถอะ เตียงกันเลย มีเตียงไหม มีเตียงไหม ตรงนี้ไม่เตียง ไปเอามา มันไม่ใช่เตียงนะ มันคือแกะ แต่เราจะมาค้าให้มันเป็นเตียง เข้าใจตรงกันนะ โอเค ลืมทอด แม่โจโอ5 บาทละ ทำไงทีเนี้ย เอาไปหาในเมืองเอา <laughs> นะคะ เราสไตล์ง่ายๆ ตอนนี้เราเจอโคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขุดกันไปเลย เนื่องจากเราไม่มีไฟใช้ใช่ไหม แล้วเราก็ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย ก็งงทำไมมันขุดเร็ว Efficiency IV นี่เอง ไหนเราฟังเสียงกันดีกว่าว่าซอมบี้นี่มาจากทางไหนกัน อ้าวไม่ร้องแล้วเหรอ นี่ไงเจอละ บอกเลยโคตรเซียนนะ เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวนะรู้สึกซอมบี้มาใช่ปะ ตกใจนะแก โอ้ยอย่าตีเราอย่าตีเราอย่าตีเรา เฮ้ยได้ยินเสียง skeleton อู้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บครับเจ็บเจ็บ เจ็บจ้า อึ๊บอ่ะฮะเรียบร้อย เราเคลียร์น้ำไปแล้ว เอามาตรงนี้อ่ะ วันนี้ขุดเร็วสุดละ ไปเดี๋ยวเราจะมาขุด ลงไปหาเพชรกันดีกว่าเนาะเพราะเราต้องการเพชรใช่ปะล่ะ มา ลงไปเลย เราไม่มีเอ็กซเรย์อะไรทั้งสิ้นนะ อย่าหาว่าเราโกงโอ้ตรงนี้มี silver มันทำร้ายเราเมื่อตอน UHC มันทำให้เรา เศร้าเสียใจหนักมาก ทอชก็เหมือนจะริบหรี่ ตอนนี้เราอยู่แกน13เราต้องลงอีก เราต้องลงไปแกน5นะคะเราจะได้เจอเพชรอันงดงามของเรา โอ้ skill torch ใช้ไม่ได้แฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ขุดไว้ทำไมไม่ใช้อันนี้ตั้งแต่แรกก็นั่นน่ะสิโอเคเราเก็บ redstone มาเนาะ เยี่ยมลงอีก5 6โอเคอ้าว นี่มาจัดเลย ไม่ได้เพชรเราไม่เลิก อุ้ยฝั่งนี้มีลาวาได้ยินเสียงทางด้านขวา เราต้องไปบวกแล้ว ไม่มีอะไร <laughs> ขุดทำไม ขุดไปก็ไม่เจออะไร โอเคมีแต่ redstone เว้ยอยากได้เพชรเว้ย Where is the เพชร Diamond Diamond ได้ยินเสียงลาวาบริเวณนี้ เราต้องสำรวจ เพราะเราคือนักสืบโคนัน โอ้โหชัดเจนจ้า <laughs> ชัดเจนจ้า อู้จะลาดหัวเอา ใจเย็นนะ friends ไม่มีเพชรให้เราเลยเหรอ อยากได้เพชรอ่ะแกหุยกระตุก lapis เฮ้ยอย่างนั้นได้ lapis แล้วนะ lapis จ๋า เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยเว้ย หรือว่าเราตรงไปอาจจะเจอก็ได้นะ เราได้ยินเสียงดังขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ เสียงลาวาไม่ใช่เสียงซอมบี้ อุ้ยมี lapis ด้วย อุ้ยอย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล อย่าไหลนะ โอ้เพชรเพชรเราเจอเพชรแล้ว เพชรเราเจอเพชรแล้ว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 ทุกคน ทุกคนเราเจอเพชรแล้ว1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร เย้ ไปเรากลับบ้านกันเถอะทุกคน เราได้เท่านี้เราก็ภูมิใจแล้วล่ะ มาถึงก็ฝนตกเลย สรุปว่าวันนี้เราก็ได้แร่มาก็พอสมควรเนาะ ได้เพชรมา 5 เม็ดด้วย ถือเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลย โอเค ก็ขอจบเกี่ยวกับ Server Story ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ใครชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe กันด้วย แล้วเกิดใครอยากเล่น ข้อมูลต่างๆก็อยู่ใต้คลิปเลย เราไว้เจอกันใหม่ EP หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสิค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ